ช้แรงนั้นเนี่ย
เลยอะ
กูเพียวๆ
โอ้โห
โอ้โห
ห้องอาหาร
สนามนี้มันมีจุก
เดอะพิกนะ เดอะพิก
เดอะพิกเหรอ
ใช่แล้วมันมีเครื่องเล่น
โอเค เฮ้ยสตีฟ สตีฟชอบเลย เครื่องเล่นอะไรอ่ะ
ไอ้
เครื่องสารภาพมันนะ
นั่นน่ะไอ้
เอาแล้ว
มันเป็นเครื่องถอดหัวหรือเปล่า
กูเพิ่งไปดูมาด้วย
ใช่เครื่องถอดหัวเครื่องเล่น
มันไม่ใช่เครื่องเล่นนะ ไม่ได้เด็กๆเล่นนะตรงนั้นอ่ะ
เออไม่ใช่ของเด็กเล่นนะมันเครื่องลงเครื่องเล่นเลย
<laughs>
โอ้โห
แฮกรูนฮัลโหล
มาบ้านเล็ก
มึงปั่นอยู่เหรอ
มาแล้ว มันย่องอยู่ไม่เห็นกู มาดิ
ไอปอน
หึ
หาแฮกรูนคนหนึ่งได้ปะวะ ไม่อยากปั่นฟรีว่ะ เดี๋ยววิ่งหา
กำลังหาไป
วิ่งหาก่อนดีกว่าวะเกมนี้ช้าเลยอะ มุมแมปปะวะ
โอ้ my god กูอยู่บ้านเล็ก
เออจุกไปจุกไป โตเทมหนึ่งแล้วตรงนี้ เคลียร์เลย
อ้าว
การหน้าต่างไม่มี
เป็นฝั่ง
ยาวๆไป เฮ้ยโทเทมไฟป่ะน่ะ
ตีปั่นรอเลย
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วโทเทมไฟโอ้โหตาดียิบเป่งเลย สตีฟแฮริงตันนายยังหนุ่มนายยังแน่น ปั่นเลยเดี๋ยวฉันถอนแน่ โทเทมหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองเช็คกันดู หลอกเปล่า
ไม่หรอก
ไม่หลอกนะ
ลายยาวลายยาวอยู่บ้านเล็ก
สวยสวยสวย ปอนปั่นอยู่กลาง map come on
โอเค
เดี๋ยวเอ้ยมันไม่นี่วะ โดนทีนึงแหละกูว่านะ ไม่โดนพับไม้
เฮ้ยเกือบระเบิด โอ้ my god เสร็จไปแล้วหนึ่ง โทเทมพรแม่งโจ่งแจ้งไปว่ะ
<laughs> มันหาไม่ได้ ดีอะ
อุ้ยเฮียโดนได้ไง
บนบ้านเลยดีกว่าผมนะ
โอเคตรงนั้นไม่มีเอ้ยไม่ไม่มีรู
โทเทมข้างล่างบ้านนี้
ผมหาแล้วไม่เจอนะเว้ย ข้างล่างบ้านอะ
ไม่มีใช่ไหม
เออ
โอเคจะได้เคลียร์ไอ้ basement บ้านใหญ่นะ
<laughs> หลุด ไม่หลุดไม่หลุดเอาจริง
เงายาวเลยเหรอ
เอายาวเอายาว เฮ้ยโอ้โหเฮียเกือบแตก เจเวียบ้านใหญ่หน่อยกำลังไป
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันเอาจริงว่ะกูยืนนิ่งๆมันยังไม่เอากูเลยอ่ะ เออเทโอิ
นั่นน่ะส
มันไม่มีอารมณ์กับสตีฟหน่อยเหรอวะ มันต้องเอาคนเจ็บไปแล้วแหละขี้เกียจไปไล่ใหม่อ่ะ เหลือโทเทมสามอันนั้นใน map อ่ะเพราะนี่ถอดไปสอง
ผมยังไม่ได้ถอดเลย
ก็ถ้าไปเป็นโนวันก็เหลือแค่ อีกอันหนึ่งที่ยังหาไม่เจอเพราะเองจุดไปสองสองอันแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ใกล้ๆกันเลย
นั่นแหละ น่าใส่มาแน่นอนอ่ะไม่มีล็อกเครื่องด้วย ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับน้องมิว อะไรวะเนี่ยปลอบใจผมหน่อย คนนี้ผมชอบเขาไปลอยกระทงกับคนที่ใช่แล้ว ทำไมอ่ะ เองชอบเขาเล่นก็บอกเขาไปยังอ่ะ ไอ้แจ็คเสร็จแล้วเว้ย
เออห้าเครื่องว่ะ
ทิศ
ห้าเครื่อง
เทสโนวันหน่อย
โอ้ไอสัตว์ ถึงตอนนี้ก็ยังให้กูเทสอีกเหรอ มา
เองไม่ได้บอกเขาจะไปรู้ไหมล่ะเขาก็ไม่รู้สิ
เปิดประตู
เดี๋ยววิ่งไปเปิดประตูแถวบ้านเล็กให้
ไม่ปลอบหรอก
อ่ามีคนไปถึงก่อนนะ ไปอีกฝั่งแล้วแหละ
Come on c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 ome on โอ้โห
โอเคไม่มีสวย
บัตรลัดมันมาไง วู้ ใส่หมวกว่ะแต่ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยใส่เพื่ออะไร
ออกได้ออกได้ออกได้
เออมา
เพราะไปลอยกับคนที่กับคนที่ชอบอะไรที่ใช่
มาครับมาครับสวยๆลายยาวๆแบบนี้ชอบ ใช้ไม้คุ้มค่ามาก
ไอ้ใครมีเบอร์โล่ไปดึงเลย
ดึงเร็วเลยดึงเร็วเลยมีทางหลัง
พอมีปะ
เป้าอยู่แล้วปอนแทนที่จะมามันก็น่าจะรู้ว่ามันจะทำไงกับกู
อ๋อดึงได้เลยเหรอ ต้องรอช้อนมันอะ
เออ
ประต
ไปนั่งซุ่มอย่างนั้นเพื่ออะไรก็โดนฟรีทีหนึ่งแน่นอนน่ะ
ู ประตูไอ้นี่เสร็จแล้ว
เห็นปะ
ไปไปไปออกไปเลย
คนอื่นไปดึงแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอช้อนให้เลย
มันต้องไปรอช้อน อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้วะ
ฮิวก่อน
มารอช้อนเร็ว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวพรอยู่
ดึงเลยเออรอให้อยู่
โอ้
ไปไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเอาบล็อกให้
เปิดประตูให้
เฮ้ยมันแสง ไอปอนเดนฮาร์ด โคตร
เอ้า เดินหายไม่ได้เพราะอะไร อ๋อมันใส่หมวกกันน็อกเดินหายไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่เหรอมึงคานออก
เฮ้ยเฮียกูอีกแล้วติ๊บ
คานออกไปดิ
กูรอเองมันเอากูมันเอากูมันเอากู
ไหวนั่นน่ะ มึงวนกลับมาดิมึงวนกลับไอปอนจะถึงยัง
กำลังกำลัง
กูมีทางหลังนะเจ กูมีทางหลังกูมีทางหลังมึงรอช้อนอย่างเดียวอะ
ใช่เหรอ
ให้คนอื่นมันรอดไป
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยมันเอาไอปอนไอแจ็ค
เฮ้ยไปไปไปปอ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 
แล้วไม่ออกไปล่ะ
กูฮิวมึงเองกูฮิวมึงเอง ชิบหาย
มึงอะต้องรอ ช้อน
Save the best best save the best save the best
Save the best นะมึง
เอาน่า
แทงหลังได้เปล่า
หมดไปแล้วกูฮิวไปแล้วไม่เห็นนะ
มึงคานเข้าไปในประตูเลย
แต่กูรีโคฟก่อน
ว่าเดี๋ยวกูตายแทนมึง กูตายแทนมึงแน่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ เน <laughs>
ชัวร์ มันดึงยากถ้าเหลือถ้าเหลือคนเดียวอ่ะ ตามไปในประตูบีบให้มันต้องดึงเลยบีบให้มันต้องอุ้มอ่ะ
แทงหลังกูหมดแล้ว
ไม่ก็คานไปเลยไม่งั้นมันไม่อุ้มนะเว้ย ครบเต็มยัง
เต็มเต็ม
พร้อมนะกูมี
วันหนึ่ง
แต่
เดนฮาร์ด
วันหนึ่ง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 
คิดไม่ได้
มาเด
กูคานนะ พี่จีเดี๋ยวก็ตายหรอก
มาเด เออนะ
เอากูละ
กลุ่ม
นี่
มึงก็ต้องเสียเวลา
ไหวเชล
มึงก็ต้องเสียเวลาฮิวอีกอะ
เออเดี๋ยวกูตายแทนเองไม่เป็นไร
เฮ้ย เนี่ยช็อตนะมันเสือกมันกระโดดข้ามช้าถ้ากระโดดข้ามเร็วจบไปแล้ว
มันเป็นไฮไลท์ของมึงไงไอ้แจ็ค แทะตีกู
<laughs>
มันเป็นไฮไลท์ของมึงไงเฮียไม่ใช่ของกู ไป
บอลโลก็ไม่มีไอสัตว์
ไป รอดอยู่แล้วมันเช็ดเลือด
รอดรอดกูก็ไม่มีเลนฮาร์ด
รอดดิทำไมจะไม่รอด
อืม แม่โว้ยถ้าไอปอนรอช้อนแต่แรกก็จบไปแล้ว จริงเลย ไปนั่งซุ่ม